มาดูเลยเบลพี่
บอกให้เพื่อนออก บอกให้เพื่อนออกจากจุดมาให้หมดเลยบ๊อบให้เพื่อนออกจากจุดมาไม่อยู่แล้วให้อยู่เลเบลกลับบ้านแล้วเราคอกันอ่ะถ้ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็ค่อยสลับจุดกัน
ได้พี่ได้ที่ ผมบอกว่าหมดตู้แล้วอ่ะ
รวมตรงไหนครับลุง
เบลกลับบ้าน
ได้งั้นผมไปเรเบลครับ3 คน
ต้องอยู่เยอะหน่อยเพราะว่ามันประมาณ10 บวกอะ เรเบลกลับบ้านอะสลับแล้วฟังวอลเอาโยกกันให้ทัน
ครับนะ
เชียเวทละ ติดปะเนี่ยไอสัตว์เอ้ย ติดว่ะ โหกล่องซ่อมไม่มีด้วยไอ้เหี้ย จะมีกล่องซ่อมปะ
โอ้พี่โน
จะมีกล่องซ่อมปะ
ครับลุง
เชี่ยแม่งกูมาผิดที่สัตว์ มีกล่องซ่อมปะ
ทำไง
มีกล่องซ่อมปะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไว้เวรละ
ไปดูประตูไหมครับผมไปดูประตูแป๊บ
รถกูติด
เข้าใจไหม
มีมูลอยู่ไม่วันนี้คือนอกเมืองไงแต่เมื่อวานก็นอกเมืองเข้าใจปะ
อยู่ที่คุกอะไอ้เหี้ย เต๋รถกูหยุดที่คุกอะ
อยู่ที่คุก
ใช่รถกูติดกูขึ้นมาแล้วมันเข้ารูกลางไงไอ้เหี้ยมันต้องเข้าอีกรูหนึ่งมันติด
อ่ะ แล้ว
ไม่มีกล่องซ่อม
พี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงอัดน้ำ เขาห้าม reset ที่อื่นนี่ต้อง reset ที่บ้านอย่างเดียวนี่
ไม่มึงเอาเต็นท์มาวางแล้วมึงก็
เนี่ยนะ
ตรงนั้นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องที่อื่นหมายถึงมึงก็ไม่ได้หนีอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ไปอยู่ในป่าเขาไง
โอเคงั้นถึงหน้าห้องน้ำแล้วอันเดี๋ยวอาบน้ำเลย
เออมึงไม่ได้แบบว่ามึงต้องกลับไปบ้านมึงอยู่ไกลเป็นกิโลอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเราไม่ได้หนีจากมันไง
โอเคครับ กลัวนะจะไม่เกิดข้อครหา
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมึงหนีมันปะล่ะ ถ้ามันอยู่ในป่าก็ว่าไปอย่างหนึ่งเราต้องดีแล้วก็รีบไปต่อไงเหี้ยเราล่ามันอยู่เราไม่ได้หนีมันมึงต้องแยกคนละเคส
แต่ของเขาอะต้อง reset ที่บ้าน เหมือนกันนะ
ไม่หมายถึงเขาอะสมมติเขาล่าเราอยู่แล้วเขาง่วงนอนเขาก็สามารถทำเหมือนเราได้ ไม่เกี่ยวกันเลย ถ้ามึงกลัวก็หาไอ้เต๋มึงไอ้นี่ก็ได้มึงเข้าบ้านก็ได้ไอ้เหี้ย จะได้แบบว่าไม่มีข้ออ้างอะเต๋ น่าลงไปละ
5 คนนะ
เฮ้ยกำลังไปหน้าคุกกำลังไปหน้าคุกไปช่วย
เออมึงกลับบ้านเหี้ยอะไรก็ได้จะได้แบบไม่ร้องไอ้สัตว์
อ้าว
เออถ้ามึงจะรีเหี้ยอะไรมึงไม่มึงกลับ
เอาไงเนี่ย ผมอาบน้ำเสร็จแล้ว
ไม่มึงอาบไปเสร็จแล้วมึงกลับไปอาบน้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ไปเพื่อความแฟร์ไปอาบอีกรอบหนึ่งช่างแม่งไอ้เหี้ยแต่แม่งร้องไอ้สัตว์
อ่ะ เอออ่ะ
รำคาญแม่งที่ผาย เฮ้ยซิกซิกมีกล่องซ่อมป่ะซิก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  มีกล่องซ่อมป่ะครับขอกล่องซ่อมกล่องหนึ่งดิ
มีอยู่ครับมีอยู่
มีกี่กล่องมีกี่กล่องอะขอเยอะๆหน่อยรถติด
ผมมีอยู่สองกล่อง
อะขอถ้ารถออกมาได้เดี๋ยวพาหนี เขาไม่ได้ล้อหรอกไอ้เหี้ยแชทจะล้อไอ้สัตว์
เข้ามาได้ไงครับเนี่ย
มันติดอะถ้าไม่ติดตรงเนี้ยมันออกได้ไงประเด็นอะ
ตรงนี้ดันไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่ หาที่ออกอยู่มันชอบเข้ามาติดตรงเนี้ยมันต้องกะระยะความแรงดีๆอะ ไอ้เหี้ยรถติด
อื้อหือ
โหติดแน่นเลยอะแน่นเปี้ยเลยอะ
ขอระเบิดสองลูกกับระเบิดตรงนี้ได้ไหมครับทางออกอ่ะ ได้คือได้เลยสามลูกมาสามลูก
เอ้ยแจ็ควิ่งชนด้านรถกูดิ
เอาลูกออกไม่ได้เหรอ
ติดเฮียติดแน่นเลยสัตว์แน่นแบบแน่นจัดเลยอะ
มันไหลมาข้างหน้าแล้วลุง
นี่มันไหลเหรอ
เห็นนะ
มึงลองขับดิอะมึงลองขับดิ เผื่อมึงคนละมุมมองกู มีน้ำมันป่ะเผารถแล้วให้แม่งระเบิดอะตู้ม
ไม่น่ามีครับลุง
ไปช่วยเราได้เลยนะครับ
เดี๋ยวให้ตีมันระเบิดก็ได้ บ่อยตีแล้ว
ใช่ครับสามลูกสามลูก
ตีอยู่ป่ะอยู่ในวอลป่ะ ตี มึงเกมเพราะอะไรแจ็คโดนอะไรอ่ะ
โดนระเบิดบ้านครับ เพื่อนรีไม่ทันเพื่อนน้อยเกิน
เสร็จละ
มันโถมมาก่อนเลย
มาระเบิดหน่อย3 ลูก
reset แล้ว
ไม่ระเบิดหน่อย3 ลูกติดคุกกัน3 คนอ่ะ
ระเบิด3 ลูกโอเคได้ เอาว่าไง
เอาเผื่อก็ได้
ฮะ
4 ลูก5 ลูกก็ได้
คุกไปช่วยลุง
ไปซิกซิก ไปออกข้างหน้านู่น โคตรสวยเลยเฮียแม่ง ผมว่ากะระยะดีแล้วนะเฮียไม่ได้ค่าเข้ากลางเลยน่าจะแรงไป เปิดประตูไม่ทันหรอแจ็คหรือว่าอะไรอ่ะ
มันระเบิดรอผมมา
ใช่เหรอ
แรก คือมันเอาบ้านก่อนเลยลุง
เอามึงโดนยิงล้อแตกเหรอ
ออกไปแล้วใช่ไม่แตกครับตอนแรกแล้ว
ไอ้มาทำไมเนี่ยครับลุง
ทำไมอ่ะ มึงตีดิมึงฆ่ามันดิมันมีของมึงยิงมันมึงยิงมันมึงมันมีระเบิดมันมีระเบิดตีไปตีไปตีไปเอากูตีกันแล้ว
ตีให้
มันยึดอาวุธได้นะผมเตือนก่อนนะ
ยิงดิเฮ้ย มึงไม่ยิงอ่ะ เอ้าปืนนะ เออสวยแจ็คไอ้เหี้ย ไปเจอกันไปบูกูไปละ
ไปกดซ่อมอีกชีวิต
มันกดซ่อมประตูอยู่แจ็คมันกดซ่อมประตูอยู่มันกดซ่อมประตูอยู่
จะโดนลุงไหมเนี่ย
ตีไปเลยเหี้ย โดนกูไม่เป็นไรหรอกตีไปเลย แต่ก็เอา
ผมถ่ายรูปไปแล้วครับแต่โดนตีอยู่ครับแจ็คตีผมอยู่
ที่นี่ไม่มีกฎหมายนะโดนยึดได้ไงอ่ะ
เป็นในเขตประตูเนี่ยยึดได้ครับลุงท่านในเขต
ไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่นี่เลยครับคุณมั่วเปล่า
ไม่เคสเดียวกับอาตีเลยครับลุง
ตีไปตีไป
ครับช่วยด้วยสวย
แล้ว โอ้โห
สวย เห็นมือผมกดซ่อมประตูไปแล้วนะเมื่อกี้ไม่ผมกดพลาด
อันนี้เขตคุกป่ะจ่าแล้ว
ถ้าเป็นข้างในประตูอ่ะ
ผมไม่ได้ถามคุณครับเงียบปากไปก่อน
ถ้ามีเวลาก็ เป็นพื้นที่ปลด ผิดกฎหมายใช้ได้ครับ
ใช่ครับ ผมใช้คนเดียวครับผมใช้คนเดียวนะ
ว่าไงเป๊ป
ไม่ผมถามว่าที่นี่เขตคุกป่ะ
ลุงทุบข้างในอย่างเดียวครับ
ไม่มีครับไม่มีใครทุบทั้งนั้นแหละมีแต่ผมเนี่ยผมเป็นคนคุกเนี่ย
เก็บอาวุธด้วยครับ
ทุบแค่หลังประตูจ้ะแต่ผมไม่แน่ใจว่าลุงมีเวลาไหมจ้ะลองเช็คดูเลย
เช็คดิเช็คดิซ่อมเสร็จยังเอาไปข้างนอกเสร็จแล้วปะ
เช็คอยู่
เช็คดีครับ
ซ่อมเสร็จยัง
ลุงไม่มีเวลาครับลุงไม่มีเวลา
อ่ะยึดไปยึดไปแล้วก็เจอตรงนี้เลย
เข้ามาครับเชิญข้างในครับ
ไปทำก็ได้ครับผมยังซ่อมอยู่เลย กด record ให้
ยึดไปยึดไป
ไม่เห็นตัวเป๊ป
เนี่ยผม record ไปก็ได้
ผมไม่เห็นตัวไปข้างหน้าก็ได้ไปข้างหน้า
อีกประมาณ10 วินาที
มาทำคดีข้างหน้า
ทำคดีเลยนะบุกรุกเหรอครับ
เจมเห็นไหม
เห็น5,000 10 นาทีนะ
ปลดมือด้วยปลดมือด้วยปลดมือด้วยใช่ใช่ใช่
โอเคขออนุญาตใส่บิลนะครับ
เห็นนะอย่าเพิ่ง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  คดียึดอาวุธสิทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่
เอาใส่ไปแล้ว5,000นะ
บวกเข้าไป ทำร้ายร่างกาย
คดีอาวุธกลับไปทำสอนอดีกว่าวะ
ตรงนี้ก็ได้
เรื่องนี้ไปเลยเสียเวลา เหมือนค่าเท่ากัน
ขออนุญาตนะครับ
ยึดอาวุธบวก5ไอ้ไม่ผูกบวก5นะแล้วก็ บวกไป5,000ทำร้ายร่างกายเจ้าที่10,000ครับ นี่ไม่ผูกมาด้วยนะ
เชิญเลยครับเดี๋ยวผมเอาคืนจากกรีดร้องนะแค่นั้นแหละ
แล้วกูออกได้นี่
ขออนุญาตใส่เพิ่มอีก5,000นะ
เริ่มปลดมือลุงนะ
ชื่อคดีว่าอะไรนะครับ
มาดิ
เจตนาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ครับ แล้วก็วงเล็บทันบนไม่ผูกบวก5 1ครั้ง
นี่ใส่บินกี่รอบเนี่ย
โอ้โหมีคน
ครั้งแรกใช่ไหมครับครั้งที่หนึ่ง5,000ครับลุง5,000 2ใบ ครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับกำลังเช็คอยู่
ผม ส่งตัวเลยนะ
ส่งตัวเลยส่งตัวเลย
อันนี้มีคนแจ้งเหรอครับเลยมาเข้ามาเช็ค
ใช่ครับ
ดีครับ
ปั๊มนี่เข้าได้ปกตินะพี่
เนี่ยเราเข้าได้ทุกคนเลยนะเว้ยมันบั๊กตรงไหนอะ
ไม่กูงงกับพวกไอ้แจ็คว่ะไอ้เหี้ยกูเป็นคนตีแล้วแบบ มันไม่ใช้ปืนยิงไว้ ไอ้เหี้ยกูจะเอาระเบิดถ้าฆ่ามันได้ก็ออกได้เลยนะ มีระเบิดอยู่นะ